ห้า กฎพื้นฐานการลงทุนให้รวย สไตล์พ่อรวยสอนลูก โดย Robert Kiyosaki Robert Kiyosaki เจ้าของซีรีส์ผลงานเขียนชื่อดังอย่าง Rich Dad Poor Dad พ่อรวยสอนลูก ในวิดีโอนี้เขาจะมาแชร์ความรู้เกี่ยวกับพื้นฐานการลงทุน เพื่อก้าวสู่การเป็นคนรวยที่ทุกคนจำเป็นต้องรู้ กฎข้อที่หนึ่ง ใช้เงินคนอื่นในการลงทุน สำหรับ Robert Kiyosaki เขาเลือกที่จะยืมเงินคนอื่นมาเพื่อลงทุน หรือจะเรียกว่าใช้หนี้มาลงทุนก็ได้ แต่เขาออกปากเตือนไว้อย่างเคร่งครัด เอาไว้ก่อนเลยว่า เขาไม่แนะนำวิธีนี้ แต่หากอยากใช้วิธีนี้ สิ่งแรกที่คุณจะต้องมีก่อนเลยก็คือ Financial Education หรือความรู้ทางการเงินที่เข้มข้นมากๆ ต้องรู้ในระดับ Expert คือรู้แจ้ง รู้กระจ่าง เกี่ยวกับการเงินทุกศาสตร์ทุกแขนง ถึงจะใช้วิธีนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่งั้นมีแต่เจ๊งกับเจ๊ง โดยพ่อรวยจะบอกอยู่เสมอว่า การเป็นหนี้ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไร เพราะอันที่จริงแล้วมันมีทั้งหนี้ดีและหนี้เลว หนี้เลวส่วนใหญ่เกิดมาจากการนำเงินที่ยืมมานั้น ไปใช้ในเรื่องของการอุปโภคบริโภค ที่เมื่อใช้จ่ายไปแล้ว มันจะไม่มีเงินงอกเงยกลับคืนมา แต่ในขณะที่หนี้ดีนั้น มันจะสามารถสร้างผลตอบแทนกลับคืนมา ได้มากกว่าดอกเบี้ยธนาคารซะอีก ทำให้ยิ่งกู้ยิ่งรวย เพราะนอกจากจะไม่ต้องควักเงินในกระเป๋าของตนเองแล้ว ไอ้ที่ไปลงทุนเอาไว้ มันก็จะเอาไปจ่ายดอกเบี้ยธนาคาร แถมยังเหลือเงินเข้ากระเป๋าของเราเพิ่มอีกต่างหาก และประโยชน์ที่ได้จากหนี้ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อกู้มาลงทุน คุณไม่ต้องเสียภาษี เพราะในงบการเงิน ในกระบวนการการทำบัญชีนั้น จะลงบันทึกเป็นค่าใช้จ่าย ลงบันทึกเป็นค่าลงทุนของบริษัท เพราะมันไม่ได้ถือว่าเป็นรายได้ และนอกจากนั้น สินทรัพย์ที่ลงทุนเอาไว้ มันก็เติบโตขึ้น งอกเงยขึ้นในทุกๆวันอีกด้วย แต่ก็ต้องระวัง เพราะวิธีนี้มันทำให้มหาเศรษฐีหลายต่อหลายคน หมดตัวล้มละลายมาแล้ว ดังเช่นในช่วงวิกฤตต้มยำกุ้ง ที่จู่ๆ ค่าเงินบาทก็ลอยตัว ดอกเบี้ยที่ไปกู้มาลงอสังหาริมทรัพย์ กลับดีดพุ่งสูงขึ้น จนไอ้ที่ลงทุนเอาไว้ ไม่สามารถจ่ายดอกเบี้ยธนาคารไหว จากมหาเศรษฐีกลายเป็นคนล้มละลายในชั่วข้ามคืน กฎข้อที่สอง ต้องรู้จักแหล่งรายได้ทั้งสามประเภท รู้หรือไม่ว่าคนรวยส่วนใหญ่นั้น แทบจะไม่จ่ายภาษี หรือจ่ายภาษีให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งภาษีมันเกิดมาจากประเภทของแหล่งรายได้ที่แตกต่างกันไป จึงทำให้การเสียภาษีมีเรทที่แตกต่างกันด้วย โดย Robert Kiyosaki ได้จำแนกประเภทของรายได้ แบ่งเป็นสามประเภทก็คือ รายได้ประเภทที่หนึ่ง Earn Income เมื่อเราทำงานหาเงินได้รับรายได้จากเงินเดือน ค่าจ้าง จะเข้าเกณฑ์ที่จะต้องเสียภาษีส่วนบุคคล ซึ่งเป็นกลุ่มที่เสียภาษีสูงที่สุด อย่างในไทยก็เสียภาษีสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และในหลายๆประเทศเก็บภาษีมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซะอีก แต่ก็อย่างว่าประเทศที่เก็บภาษีแพง ส่วนใหญ่ สวัสดิการดีดี ย้ายปะล่ะ ย้ายปะล่ะ รายได้ประเภทที่สอง Portfolio Income รายได้ประเภทนี้จะเป็นในลักษณะซื้อมาขายไป ยกตัวอย่างเช่น Flipping House คือการซื้อบ้านเก่ามารีโนเวทใหม่ แล้วขายในราคาที่สูงกว่าเดิมเพื่อทำกำไร หรืออย่างการซื้อขายหุ้น เช่น ซื้อหุ้นมาในราคา หนึ่งร้อย บาท แล้วขายทำกำไรออกไปในราคา สองร้อย บาท เป็นต้น และรายได้ประเภทที่สาม Passive Income เป็นรายได้อย่างเดียวที่คนรวยสนใจ และหาวิธีที่จะสร้างรายได้ในหมวดนี้ เพื่อเสริมสร้างความมั่งคั่ง โดยหัวใจหลักของการมีรายได้แบบ Passive Income ก็คือ มันสามารถสร้าง cash flow หรือกระแสเงินสดได้อย่างสม่ำเสมอ แม้ว่าจะทำงานหรือไม่ทำงานณขณะนั้นก็ตามที แถมยังเป็นรายได้ในกลุ่มที่เสียภาษีน้อยที่สุด หรือบางอย่างก็ไม่ต้องเสียภาษีเลยด้วยซ้ำ กฎข้อที่สาม จงขวนขวายหาความรู้ในเรื่องของการเงิน ถ้าให้เลือกสักวิชาที่เรียนสำหรับมหาลัยชีวิตนั้น หนึ่งในวิชาที่จำเป็นที่สุดก็คือเรื่องของการเงิน แต่วิชานี้ดันกลับไม่มีการเรียนการสอนในโรงเรียนซะอย่างนั้น คำถามที่ควรถามก็คือ แล้วทุกวันนี้เราไปโรงเรียนเพื่ออะไร คำตอบที่ตอบตามๆกันมาก็น่าจะเป็น ไปโรงเรียนเพื่อให้ได้เรียนเกรดดีๆ เพราะเมื่อได้เกรดดีๆ ก็จะได้มีโอกาสได้ทำงานที่ดี และมีรายได้ที่สูงนั่นเอง แต่ในยุคปัจจุบันที่เริ่มมีหุ่นยนต์ เริ่มมีปัญญาประดิษฐ์ เข้ามาทดแทนแรงงานมนุษย์ ทำให้งานนับล้านตำแหน่งต้องหายไป และเมื่องานที่ใช้ความรู้ในโรงเรียนนั้นกำลังจะหายไป แล้วเราจะเรียนไปเพื่ออะไร เพราะต้องยอมรับว่า โลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงรวดเร็วมาก และความรู้ในสถาบันการศึกษาส่วนใหญ่ก็ปรับเนื้อหาไม่ทันกับโลกปัจจุบัน กว่าจะเรียนจบหลักสูตร ก็ดันพบว่าความรู้ที่อุตส่าห์ร่ำเรียนมานั้น ไม่ได้เป็นที่ต้องการของตลาดอีกต่อไปแล้ว แต่อย่าตีความผิดไปนะครับว่าระบบการศึกษานั้นไม่สำคัญ เพราะอันที่จริงมันสำคัญมาก เพียงแต่ต้องรู้ว่ามีวิชาไหนบ้างที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตในยุคปัจจุบันต่างหาก และหนึ่งในวิชาที่ทุกคนต้องเรียนรู้ก็คือ Financial หรือเรื่องของการเงินนั่นเอง กฎข้อที่สี่ ลงทุนเพื่อสร้างกระแสเงินสด คนส่วนใหญ่ยังยึดติดกับการหางานดีๆ เงินเดือนสูงๆทำ เพื่อที่จะได้ไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน กินหรูอยู่แพง พอเงินหมดแล้วก็หาใหม่ ทำงานใหม่ รอเงินออก แล้วก็วนลูปซ้ำๆเดิมๆแบบนี้อยู่เรื่อยไป จนกระทั่งเริ่มใช้จ่ายเกินตัว ใช้จ่ายเกินกว่าที่ตัวเองหามาได้ เริ่มเป็นหนี้เป็นสิน เริ่มกู้ซื้อบ้าน กู้ซื้อรถ จนท้ายที่สุดก็ต้องทำงานอยู่ตลอดเวลา หยุดทำไม่ได้ เพราะเดี๋ยวไม่มีเงินไปผ่อนบ้านผ่อนรถ ทำให้โฟกัสของเราจะตกไปอยู่ที่หากอยากหลุดสภาวะนี้ ก็ต้องหางานทำ ทำงานให้มากขึ้น หนักขึ้น ทำโอทีเยอะๆ เริ่มมองหางานที่สองที่สามทำ หลังจากที่ทำงานหลักเสร็จแล้ว แต่สุดท้ายก็พบว่ายิ่งทำงานหนักมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งไม่หลุดวงจรนี้สักที เพราะโฟกัสผิดจุด แต่หากเมื่อได้ลองเริ่มเจียดเงินส่วนหนึ่ง มาลงในสินทรัพย์ มาลงใน asset ก็จะพบว่าเงินในกระเป๋ามันเพิ่มขึ้น ทั้งๆที่ก็ทำงานหนักเท่าเดิม แต่เปลี่ยนโฟกัสจากเดิมที่จะต้องทำงานมากชั่วโมงขึ้น เปลี่ยนมาเป็นทำงานเพื่อหาเงินลงทุนในสินทรัพย์มากยิ่งขึ้นแทน และยิ่งสินทรัพย์มีขนาดใหญ่มากขึ้นเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งผลิตกระแสเงินสดออกมามากขึ้นเท่านั้น และมันจะผลิตกระแสเงินสดออกมาเรื่อยๆ แม้ในยามหลับ หรือแม้ในยามที่เราทำงานหรือไม่ทำงานก็ตามที ดังนั้นถ้าต้องการเป็นคนรวย จงโฟกัสที่การสร้างสินทรัพย์ ที่สามารถผลิตกระแสเงินสดออกมาได้อย่างสม่ำเสมอ กฎข้อที่ห้า การระดมทุน Robert Kiyosaki กล่าวว่าการไม่มีเงินไม่ใช่ปัญหาใหญ่ในการที่จะกลายเป็นคนรวย เพราะแม้แต่ตัวเขาเอง ถ้าณวันนี้ไม่มีเงินเลย ก็ไม่เป็นไร แต่สิ่งที่เขามีก็คือ เขามีไอเดีย เขามีความคิดสร้างสรรค์ เขามีทักษะในการขาย มีวิสัยทัศน์ และมีความมุ่งมั่น บวกด้วยมีทักษะในการเจรจากับคนรวย คนที่มีเงินเยอะๆ เขาสามารถเข้าไปคุยกับคนรวย เสนอแนวคิดในการสร้างสรรค์ธุรกิจ เพื่อให้คนรวย ลงทุนในตัวเขา นำเงินของพวกเขาไปทำให้มันงอกเงยได้ และในยุคนี้เป็นยุคที่มีคนรวยอย่างมากมาย ที่พร้อมจะลงทุน เพราะพวกเขาเองก็มองหาการลงทุน ที่มีโอกาสได้ผลตอบแทนที่สูงกว่าที่มีอยู่ในปัจจุบัน และนี่ก็คือ ห้า กฎพื้นฐานในการลงทุนให้รวยในแบบฉบับของ Robert Kiyosaki ที่เขาได้เรียนรู้จาก Rich Dad และหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ